คนไหนจะให้แม่จุ๊บต้องสวัสดีก่อน สวัสดีครับอ่ะคนไหนจะให้แม่จุ๊บสวัสดีก่อน สวัสดีเก่งๆแล้วแม่จะจุ๊บนะ สวัสดีครับ เร็วๆสวัสดีครับก่อนทำยังไงลูก สวัสดีครับ สวัสดีครับ เร็วๆสวัสดีทำไง สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเอาเร็วๆสวัสดีครับก่อนสวัสดีให้ดูก่อน คนไหนสวัสดีเก่งๆ สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีครับ เร็วๆเร็วๆเร็วอ่ะสวัสดีครับเร็ว สวัสดีก่อน สวัสดี สวัสดีอ่ะเร็วไหว้ก่อนไหว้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 เร็ว เร็วสิจะให้จะไหว้ไหมเร็วไหว้ยกมือไหว้กันชุจ้ากันชุจ้า ดื้อแล้วไม่อุ๊บไม่จุ๊บแล้วไม่จุ๊บแล้วดื้ออย่างเดียวไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่เอา สวัสดีก่อน สวัสดีสวัสดีสวัสดีทุจ้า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 ทำยังไงหืมทุจ้าทำยังไงทุจ้าทำยังไงกันทุจ้าทุจ้าทุจ้าทุดิทุจ้าก่อนไม่เอาทุจ้าเลยที่แม่สอนอะทุจ้าครับทุจ้าครับ เก่งมากเร็วทุจ้าทุจ้าอะทุจ้าก่อนทุจ้าเฮ้ยเวลาจะอวดเนี่ยนะไม่ทำหรอก อวดแต่ความดื้ออวดความเก่งก่อนอวดความเก่งก่อนทูจ้าทำไงทูจ้าดิทูจ้าทูทูทูเอาเร็วเก่งเร็วทูจ้าก่อนทูจ้าก่อนเร็วทูจ้าทูทูจ้าทูจ้าค่ะทูจ้าทูจ้าเออเก่งทูจ้าเร็วทูจ้าทูจ้าก่อนทูจ้าทูทูทูจ้าก่อนทูจ้าครับทูจ้าครับอ่าทูจ้าทูจ้าแหมแต่ละตัวนี่ขัดใจกันขัดใจกันทูจ้าให้ดูดิทูจ้าดิทูจ้าทำยังไงทูจ้าทูจ้าครับทูจ้าอะทูจ้าอืมไม่ทำช่วยทำงานเลยไม่ช่วยทำงานเลย